ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมในช่อง Crypto Moon นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็มาอัปเดตกราฟ Luna Classic เช่นเคยนะครับ ก็ติดตามวิเคราะห์กันนะครับผมสำหรับเหรียญ Luna Classic ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง Crypto Moon กันด้วยนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนๆลงทุนแต่อย่างใดนะครับ คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อวิเคราะห์แนวทางของเหรียญ Luna Classic นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับ โอเคนะครับ เราก็มาดูในส่วนของกราฟกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับครับ อันนี้กราฟก็เป็น time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ สี่ เอช นะครับอ๋อสำหรับวันนี้นะครับ กราฟก็มีแนวโน้มราคาร่วงลงมาอ่าอยู่ที่ราวๆ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามหก นะครับอ่าสำหรับแท่งก่อนหน้านี้ และแท่งใหม่นะครับก็ได้เปิดแท่งขึ้นมาแล้วนะครับ วันนี้ก็ลงมาเช็คแนวที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเจ็ด นะครับ ครับประมาณนี้นะครับ ก็จุดนี้เป็นจุดแนวรับนะครับ ที่กราฟจะทำ sideway นะครับ เกิด sideway ก็กรอบราคานะครับ ก็อยู่ในราคานี้นะครับ กรอบราคาที่ ศูนย์ แนวรับที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเจ็ด นะครับในส่วนของแนวต้านก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ ก็จากการจินตนาการนะครับ การวิเคราะห์ก็จะอาจจะเป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณแท่งสีเขียวแล้วกัน ประมาณนี้นะครับครับประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะมีการพุ่งขึ้นไปนะครับ มาชนแนวนี้นะครับ แล้วก็ลงมาใหม่นะครับทำไซด์เวย์หรือไม่นะครับ ถ้าแท่งนี้นะครับ แท่งที่ทุกคนเห็นนี่นะครับเกิดการเปิดลงทะลุทะลุเส้นแนวรับที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเจ็ด ของเรานะครับ ที่เราทำการตีไว้นะครับ นี่นะครับ ทะลุลงมาได้นะครับ ทะลุลงมาได้ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามหกศูนย์ นะครับ อ่า อันนี้นะครับกราฟมีโอกาสลงมาข้างล่างนะครับ ก็มาแมปกับแนวรับข้างล่างเลยนะครับ อ่า ซึ่งเป็นแนวนี้นะครับ อันนี้พูดในส่วนของกราฟทะลุลงมานะครับ ทะลุ อ่า ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามหก ประมาณ สามหกสอง นะครับ นี่นะครับ ประมาณเส้นนี้ เกิดทะลุลงมาได้ เอาง่ายๆ ถ้าเพื่อนๆเห็น ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามห้า นะครับ ก็คือ กราฟมีแนวโน้มลงนะครับ ก็ถ้า กราฟเกิดเปิดตัวกลับขึ้นไปได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณ ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับกราฟ จะเกิดแท่งนะครับ แล้วก็ชนแนวรับของเรานะครับ แล้วก็เกิด การสวิงขึ้นไปนะครับ ทำให้เกิด pattern ของ sideway นะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ การอัปเดตในวันนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ พูดคุยได้นะครับ อยากทราบในจุดไหนนะครับ ก็สามารถ คอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้นะครับผม ในส่วนของการวิเคราะห์นะครับ ว่ากราฟจะลงมาได้หรือไม่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆ fix ราคาที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามห้า นะครับ ถ้าเห็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามห้า นะครับ นั่นก็คือนะครับกราฟทะลุลงมาแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ แต่ ในมุมมองของผมนะครับ ผมก็มองว่ามันต้องทำ sideway นะครับ ก็คือลงมาเช็คแนวนี้นะครับ แท่งต่อไปก็จะเปิดการ ดันขึ้นก่อนนะครับ ดันขึ้นมาชน แนวต้านตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะมาชนเส้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ drop ลงมาใหม่นะครับ เกิด sideway นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ เรื่อยๆ เหมือน pattern นี้นะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ลง ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ลง ราคาก็จะอยู่ในกรอบนะครับ วิ่งในกรอบนี้นะครับ อ่าครับ ก็ในส่วนของการระวังนะครับ แนวระวังก็อยู่ที่ อ่าราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเจ็ด นี่แหละครับ เป็นแนวจุดระวังนะครับ เป็นจุดเตือนนะครับสำหรับจุดเตือนอ่า จุดเตือนสองจุดนะครับ จุดที่หนึ่งอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามห้า นะครับ ก็ เอาไว้เป็นจุดแนวเช็คอันดับนะครับ อันดับการไหลของกราฟ คือถ้าผ่าน ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ลงมา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเจ็ด นะครับ ลงมาได้นะครับ ก็ให้เรามา ดูที่แนว ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามห้า นะครับ ก็ ถ้าผ่าน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามห้า ลงมาได้นะครับ นั่นก็คือว่า กราฟนะครับ มีโอกาสร่วงลงมานะครับ ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสอง นะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้ มีประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตกราฟลูน่านะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะอัปเดตคลิปวิดีโอลงเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด คลิปใหม่ๆนะครับ ที่ผม ได้ อัพลงไว้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ท้ายคลิปขอให้เพื่อนๆนะครับ มีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ
Keep it on the low. 'Cause you take me high, take me high. Don't know where else to go.